อันนี้ผมคลิกขวาค้างไว้เลยนะครับคลิกขวาค้างไว้แล้วเนี่ยอันนี้น่าน่าจะชัดกันละเอาไปนว่าอีโมได้ด้วย
พ่อมึงตายเฮีย มึงเอาหมัดเปล่าอีโมด้วยเหรอ
ใช้แน่นอน
เล่นไม่ได้วะเฮียไม่กลัวผีสัตว์ อะไร เฮียอะไรโต้เฮียอะไรมึงไหวหรือเปล่าไอ้สัตว์ฮะ มึงไหวเปล่าไหวไหวเปล่ากูถามว่ามึงไหวเปล่า เฮียไม่ไหวก็แค่นอนในสัตว์
ละ เห็นฮอละเห็นทุกอย่างละ
นี่เหรอคลิปนี่เหรอ เฮ้ย เฮีย เฮ้ย โคตรเอา เย็ดเค นี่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 ถ้าไปบอกว่าครั้งแรกนี่นึกว่าซ้อมมานะ อุ้ย
บ้านละ
เยอะเวอร์จัด
เห็นฮอละเห็นทุกอย่างละ
อุ้ยโดดแบบสวยมากดูดิโดดโดดแบบลงแบบลงแบบดูดิดูดูลงนะดูลงนะ ลงเนี่ยดูดิ เลนมีแค่เนี้ยดูดิ ดูดิ สองคันรถเองอะ รถคันรถครึ่งด้วย ดิ อุ้ย อันนี้เดือดจริงว่ะ ทำได้รอบเดียว <laughs> ทำได้รอบเดียวตอนนั้น <laughs> ทำได้รอบเดียวตอนนั้นรอบอื่นไปลองไม่เหมือนเดิมเลยสัตว์
ครับวันนี้ก็อยากจะมาพามาดูกันการแก้ไฟล์อีกแบบหนึ่งครับซึ่ง ถ้าคนแบบแก้เนียนๆแล้วใช้เนียนๆอะไรเงี้ยเราเราดูไม่ออกเลยครับบอกไว้ก่อนนี้อันนี้ดูไม่ออกเลยนะแต่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ใช้อยู่แล้ว อันนี้น้องมันแค่แบบ อยากทำให้ดูเฉยๆว่าเออคนใช้เนียนๆมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ เพราะว่าการการแก้ไฟล์ตัวเนี้ย
เออพวกเซิร์ฟสี่คิงมันจะอยู่กันยังไงวะเฮียพวกเซิร์ฟที่แบบว่าเลื้อนเต็มระบบนะจบโอ
น้องผมมันจะแบบ คนอื่นมันจะแทงแทงคลิกซ้ายแบบแทงตรงครับมันจะแทงไม่ได้แต่ถ้าน้องผมเนี่ยมันมันแทงทำอะไรได้หมดเลย
ซี อ่ะ
หลบได้หมดเลยอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะ เราเราจะพูดน้อยๆแล้วก็ทำเยอะๆไว้ก่อน โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะ อ่ะแทงมาเลยแทงแทงตรงมาเลยโอเคแทงตรงมาเลย
อ่ะเฮียไม่ได้ลุงขี้ขวาด้วยสัตว์
อ่ะอันนี้ก็แทงตรงอะไรได้ปกติ เนาะอันนี้คือการแก้ไฟล์คือสามารถสามารถแบบสั่งตายได้เลยครับสามารถแบบสั่งตายได้เลย
อ่ะมันทะลุขี้ขวาอยู่
อ่ะทีนี้เดี๋ยว เอ็นแทงสั้นมาแล้วก็อีโมพี่เลยนะมา อ่าอีโมได้เลยเป็นการแก้ไฟล์แบบที่โคตรเนียนนะครับอ่าดูดูใหม่ฮะดูใหม่ดูใหม่
โอ้โหเฮียมีเนียนมีเดียน
ดูใหม่แบบอีโมปกติเลย
มีเดียนกว่านั้นมีเดียนมาอีก
แทงสั้นแล้วก็อีโมปกติเลย โอ้โห โอเค ชัดนะ อันนี้เป็นเป็นมันมันเป็นการแก้แบบสคริปต์เนียนครับ สคริปต์แบบเนียนมากโอเคครับ เดี๋ยวทีเนี้ยเราจะ ลองเป็นไม้ดูเนาะว่ามันสั่งการ demo ได้จริงอ่ะดูนะฮะ ดูนะดูนะ อันนี้ผมคลิกขวาค้างไว้เลยนะครับ คลิกขวาค้างไว้แล้วเนี่ย
พ่อมึงตายเฮีย
อันนี้ผมทำให้เห็นว่าเพื่ออะไร เพื่อที่จะแบบเราจะรู้ว่าเออ มันมีแบบแก้ไฟล์แบบสามารถอีโมสั่งการได้นะ
ไอ้เหี้ยนี่สัตว์ใช้คอมไอ้นี่ใช้กูชาร์ปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เด็กช่างไอ้เหี้ยใช้กูชาร์ป กูจำได้ว่ากูชาร์ปเนี่ยเขาใช้กันล่าสุดเนี่ยยุคพ่อกูนะไอ้เหี้ยที่แทงเขาตายเนี่ย ที่นี่กี่โกงไอ้สัตว์ เริ่มไหนมีกูชาร์ปด้วยวะเนี่ย เหี้ย ไอ้กูชาร์ปใช่ป่ะจำจำชื่อไม่ได้แล้วว่าแม่งอาวุธแม่งนานจัดอาวุธเนี้ย ไอ้เด็กยุคนี้เขารู้จักวะกูชาร์ป หนึ่งนะ กูชาร์ปนี่ไงนี่ไง เนี่ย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  ไอ้เหี้ยมันใช้กูชาร์ป ไอ้สัตว์ นึกว่ามันสาบสูญไปแล้วเนี่ยอาวุธพวกเนี้ย ย่า
อะไรเงี้ยแต่บอกไว้ก่อนนะส่วนตัวผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับไม่ใช้แน่นอนผมไม่ใช้หรอกนะฝีมือก็ฝีมือก็มีอยู่แล้วครับ
อะไรรั่วเลยเหี้ยเอาไม้ปูอีโม
อ่า โอเค น่าน่าจะชัดกันละเอาไปป้าอีโมได้ด้วยไม่ใช้แน่นอนผมไม่ใช้หรอกนะฝีมือก็ฝีมือก็มีอยู่แล้วครับ
มึงเอามาเปล่าอีโมด้วยหรอ
อ่า
โอ้โห
โอเค น่าน่าจะชัดกันละเอาไปป้าอีโมได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นไม้สนับ หรือว่าบัตรเปล่า มาเชได้หมดเลย เนาะแต่ใครที่ใครที่เล่นปากฉลามแล้วแบบ แก้ไฟล์แบบเนียนๆแบบเนี้ยผมบอกเลยครับจับยากมากเวลาวงนัวจับยากมาก เนาะ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคนแก้ไฟล์แบบสามารถ
เออใช่ ไอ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 เหี้ยอันเนี้ยมัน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 จับยากมากเว้ยถ้ามันไปอยู่กับคนที่แบบว่ารู้มากอ่ะรู้ทุกมุมอ่ะรู้มุมทุกมุมอ่ะเข้าใจปะที่มันแบบว่า tier สูงสูงอ่ะ อ่ะอย่างเช่นอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่รู้แบบทุกมุมอ่ะแล้วผมเอาไปประยุกต์ใช้อ่ะ เชื่อได้เลยว่าถ้าผมไม่ stream นะ จับผมไม่ได้แน่นอน ไม่มีวันจับผมได้อ่ะ จริงไม่มีวันอ่ะจับผมได้แน่นอน แต่ถ้า stream อ่ะอาจจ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 ะหลุดหลุดในสายตาพวกที่มันแบบใช้ใช้บ่อยแล้วแบบเฮ้ยเซียนเหมือนกันอะ อะไรวะอาจจะโป๊ะผีเห็นผีอ่ะเออผีเห็นผีอ่ะอาจจะโป๊ะ เข้าใจไหม อาจจะโป๊ะได้